สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2568 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมีนนะคะคนลัคนาราศีมีนก็จะมีความเครียดมีความกดดันมีความอึดอัดอยู่นะคะเพราะมีดาวศุกร์ดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูกุมลักกันอยู่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะเดือนนี้ก็จะปลอดโปร่งมากขึ้นเริ่มต้นตั้งแต่วันที่2มิถุนายนเวลาเที่ยงคืน15นาทีดาวศุกร์ย้ายออกนะคะคนลัคนาราศีมีนก็จะผ่อนคลายในระดับหนึ่งแต่ก็มีดาวเสาร์กุมลักอยู่ ก็จะมีความเครียดเล็กๆนะคะอยู่ กับตัวเราอยู่ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินการทองการเงินการทองของเจ้าชะตาคือดาวอังคารเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนปุตตะเพราะฉะนั้นงานกับเงินก็ยังสัมพันธ์กันได้ดีอยู่ พอวันที่2ผ่านไปวันที่3ดาวพุธย้าย ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนดาวพุธย้ายได้ตำแหน่งเกษตรดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน พันธุด้วยนะคะและเป็นเกษตร ครอบครัวมั่นคง การครอบครัวมั่นคงแล้วก็ปัตตนิมั่นคง นะคะก็คือคนช่วยเหลือคุณน่ะดี แล้วก็ทำอะไรคุณก็มีคนในครอบครัวหนุน คอยผลักดันให้ประสบความสำเร็จ ให้ทำอะไรราบรื่น โอกาสดี มีโอกาสได้ของชิ้นใหญ่มีโอกาสได้ของ ที่เราถูกใจเป็นบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้จากครอบครัวได้ด้วยนะคะทีนี้ ดาวพุธย้ายดาวอังคารย้ายในวันที่6เวลา 5:46 น.ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ค่ะ อังคารเนี่ยเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นเรือนอริแล้ว ช่วงนี้การใช้จ่ายเงินค่อนข้างสูงต้องระวังหน่อยนะคะ ความจริงรายจ่ายคุณก็ค่อนข้างเยอะที่ผ่านมา ก็มีรายจ่ายเยอะมาตลอดแต่ในเดือนนี้ก็ยังมีรายจ่ายสูงอยู่ ก็ อาจจะใช้จ่ายกับการเดินทางการท่องเที่ยวหรือคนในครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะทีนี้ พอวันที่6ผ่านไปวันที่15มิถุนาเวลา 11:15 น.ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน อาทิตย์เข้าสู่เมถุนอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอารินะคะ แต่อยู่ร่วมกับดาวคู่มิตร ใหญ่ก็คือดาวพฤหัสคู่ปัญญาดาวพุธ ปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะก็จะอยู่ในเรือนครอบครัวเรือนพันธุ ซึ่ง มองเห็นได้ว่าคุณจะมีการแก้ไขปัญหาในครอบครัวนะคะหรือว่าแก้ไขปัญหาเกี่ยวพันกับการงานก็ได้ เกี่ยวพันกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีโอกาสได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่ง ในเดือนนี้ที่เป็นจุดเด่นๆทีนี้ดาวที่ย้ายดวงสุดท้ายก็คือดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ดาวพุธเนี่ยย้ายวันที่ 23 เวลา 01:05 น.ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ตกปุตตะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ตกปุตตะ ช่วงนี้ดีละนะคะ ครอบครัวก็จะมีการพูดคุยกัน มีการหาทางแก้ทางออกกัน ปัญหาต่างๆอาจจะเกิดแต่ว่าเราก็จะเริ่มมีการสื่อสารกันมากขึ้น อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ อย่าใช้อารมณ์อย่าคิดฟุ้งซ่าน บางทีความคิดความอ่านของเราอาจจะคิดหลากหลายมีมโน เยอะแยะไปหมด การแก้ไขปัญหามันก็จะไม่ได้ผลดีเพราะฉะนั้นพยายาม ล้อมกรอบให้ดีๆแล้วก็แก้ไขนะคะแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ดีสำหรับคนลัคนาราศีมีน ส่วน เรื่องอื่นนะคะการงานก็จะมีการขับเคลื่อนได้ดีมีคนคอยช่วยเหลือคนคอยหนุน เสร็จแล้วเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นหลังดาวพุธย้ายวันที่ 23 นะคะจะเด่น จะดีขึ้นมาหน่อยนะคะเพราะดาวพุธก็อยู่ใน ราศีกรกฎนี้ ก็เป็นธาตุเดียวกันธาตุน้ำเหมือนกันนะคะก็จะดี ทำอะไรก็ ขอให้ ทุกคนนะคะก็ตั้งสติให้ดีๆมีความรอบคอบ ไม่ใจร้อนใจเร็ว ใช้สติ แล้วก็ฝึก แผ่เมตตา ฝึกให้ความเมตตานะคะให้อภัยอย่างเงี้ยแล้วคุณก็จะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้ว ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินให้มากหน่อยนะคะคนลัคนาราศีมีนก็หวังว่าทุกท่าน จะมีประโยชน์นะคะในการฟังคลิปนี้และก็นำไปปฏิบัตินะคะ ในเดือนมิถุนายนก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้สร้างบุญสร้างกุศล นั่งสมาธิภาวนาสวดมนต์ก็จะดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ